รวจก็มาซื้อกับข้าวนะ ซื้อข้าวกล่องพอดี เงินก็เหลือ300พอดีก็ถามว่ายายสิไปไส ยายสิเมือบ้าน ยายบ่มีเงินกินข้าวจังซี้นะ พระอ่อนตำรวจก็อีตูน จกเงินให้300เลย เก่ามา ก็ย่างกันไปหาแม่ยาโม แม่ยาโมเอ้ย เทื่อหน้าเทื่อหลังก็จะฝากเงินมาให้ตำรวจเด้อ ถือหักหัวคิว200เลยนี่ ได้ถึงมา300นี่นะ แม่นบ่ บางครั้งเว้าธรรมะมันอาจจะซีเรียส เว้าจั่งซี้มันก็กุหัวกันไปแล้วก็เอาธรรมะเข้าไป ขน้อยจะเว้าเสือ ให้เฮาพิจารณาและไตร่ตรองมันก่อน มันจะเป็นศรัทธาที่ขาดปัญญา คนเว้าที่ไปเชื่อว่าคนเว้าน่านับถือ หรือว่าเชื่อที่ปรัมปราเฮ็ดสืบๆกันมา อย่าเชื่อจากตำรา เฮ็ดพิจารณาไตร่ตรองมันนะว่าสิ่งที่เราเฮ็ดนี่มันจะเกิดผลบ่ แล้วเราก็ มาธรรมวิจยะในโพชฌงค์เจ็ดนี่ วิเคราะห์มันหลายๆเทื่อ มันจะได้เข้าใจ บ่แม่นเราฟังแล้วก็วางมันไว้ โอ้ คักๆ มื้อนี้ธรรมะ บ่จักเว้าหยังบ่รู้เรื่องเลย เราต้องมาพิจารณาและไตร่ตรอง
รู้อยู่แต่ว่าถามมา สิตอบไปนี่มันเป็นจั่งใดล่ะ แต่ว่าในใจนี่มัน ท่องคูณไว้อยู่คำสอนคำเว้าคำบอก
พระโสดาบันเพิ่นก็ บ่ได้มีหยัง แต่ว่าปัญญาของเพิ่น ยังบ่เต็ม สุตตะ ศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา ห้าตัว จาคะก็คือหยัง จาคะสิ่งที่มันบ่ดีนะ อกุศล เขามาเว้าให้ ทุกข์ย้อนลูกย้อนเต้า มันก็จาคะออกได้ มันก็เสียใจอยู่ แต่มันก็บ่หลายมื้อนะ เหมือนเขื่อนนี่ที่มันจะเต็มนี่ มันจะมีรูระบายที่สามารถจะเปล่งน้ำมันออกได้ เพิ่นเรียกว่าจาคะ จาคะมันออก ถ้ามันเศร้าใจเสียใจแล้วก็ถามมันลงไปคือเว้านั่นล่ะ มึงโง่หรือมึงฉลาด <laughs> มันจะได้คำตอบทันที โอ้ โง่ตัวนี้ คิดมานี่ เศร้าใจมานี่หลายมื้อแล้วเด้นี่ มันก็สิยิ้มเปื่อยเลยตัวบัดนี้ โอ้ แม่นเด้อ แม่นอีหลีตัวนี่ตัวนี้ บ่ต้องเก่งสมาธิดอก บ่ต้องไปย่างจงกรมเบิดมื้อเบิดเว็นดอก
อันนี้อยู่
รู้จักอายตนะพระนิพพานนี่พอ รู้ว่ามันเข้ามาทางตาทางหูแล้วเด้อ มันแทงเข้ามาแล้ว เหมือนฟ้าผ่าตึ้ม อ้าย เพิ่นว่าเลยหมอ มันบ่ทันน่ะนะโอ้
ไปวัด 10 มื้อปีน่ะ ไปวัดไปที่นี่จ้ะ คุณแม่น่ะบัดนี้ก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลูกก็ซ่ามากับลูกก็ซ่า
บ่ ร่วมกันเฮ็ดมาหลายมื้อแล้วมัน
ก็อยากร้ายอยู่แต่ว่าบ่ร้ายก็เลยเอา พุทโธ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 จนลืมจนไปฮอดวัด คันว่าพุทโธมันสิอยากเว้าก็เลยเอาพุทโธน่ะมาใส่ใจก็เลย
ท่านยาคูแดงเพิ่นมันยังคือปิดวาจาแต่เพิ่นปิดอยู่แต่มันอู้ว่านะคือคุยกันรู้เรื่องนะคือลางคนว่าคือเว้ารู้เรื่องว่ะ ผู้แปลก็สิรู้เรื่องเลยประเภทแปลนี่ครูบดี แม่นก็ เว้าคุยกับอาจารย์เลย อาตมา บ่ค่อยแม่นกับเพิ่นมันบ่ค่อยได้คุยกัน อาตมาได้ยินได้ฟังอาตมาก็เข้าไป นั่งสมาธิย่างจงกรมแล้วก็มาพิจารณาสิ่งที่เพิ่นเว้า เว้าเพิ่นผ่านหูหรอกแต่ว่าเก็บไว้แล้วเก็บเข้าไปแล้วก็ไปเว้าไปนั่ง พิจารณาเบิ่งสิ่งที่เพิ่นเว้ามันจะแม่นบ่ บ่แม่นอาตมาจะเชื่อเพิ่นเลยเด้ อาตมาก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วก็ ไตร่ตรองอีก สิ่งที่จะมาเว้าหรือว่ามาว่านี่พอเว้าไปแล้วบางครั้งมันก็ ถ้ามันบ่ถูกต้องแล้วมันขัดกันแล้ว มันบ่เป็นตามาเว้า พอเว้าไปแล้วถ้าโยมเว้าให้โยมแล้ว โยมไปปล่อยถิ่มเบิดนี่ ก็ยังเหมือนพระนิพพานนิพพานนี่ว่างทั้งบุญทั้งบาป ว่างบุญโยมยังต้องเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ยังครองเรือนอยู่ ยังอยู่นำลูกนำหลาน เขาก็ต้องอาศัยบุญนะ ถ้าไปทิมบุญปุ๊บมันก็ล่วงปุ๊บไปเลย เขาก็ต้องอาศัยบุญอยู่แล้วไป สี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแค่สองคนว่าไป สี่คนนอกก็ประกอบด้วยธาตุสี่นี่ล่ะ สามคนก็กฎของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา หนึ่งก็คือดวงจิตสองคนก็คือ บุญกับบาป พาเฮาไปเกิดเวียนว่ายตายเกิดตรงนี้มันก็เหมือนกับขั้วบวกกับขั้วลบ ถ้ามันเอาออกขั้วหนึ่งมันก็ไปบ่ได้แล้วเหมือนหลอดไฟ ถ้ามันเอาออกขั้วหนึ่งมันก็บ่ติดแล้วมัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องพัฒนาขึ้นไปจากเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นรอบ360องศา ถามว่าจิตของคน ถ้าอยู่นี่มันสีได้แม่นบ่ มันอยู่ไสมันอยู่นี่แม่นบ่ ถามมันใหญ่ซ้ำโลกล่ะแต่สีมันดูมันอยู่ไส สีได้อยู่นี่มันบ่โลก ถ้ามันใหญ่ซ้ำฟ้าล่ะบ่ได้เนี่ย แต่สีมันดูมันอยู่หม้องใดใจนี่ ชี้ได้อยู่บ่ เหมือนกับขีดมาจากเลข 1 2 3 4 5 มาฮอด360 องศา เส้นมันจะมาไปตกกันพอดี กับเลข 0 จุดศูนย์กลางของมันบ่มี มันซี้จุดศูนย์กลางบ่ได้ ก็เหมือนผู้ที่เพิ่นวางบุญได้แล้ว เพิ่นเฮ็ดมาเบิดแล้ว เพิ่นวางมันลง ก็คือจิตของเพิ่นรอบเบิดแล้ว บ่มีภพภูมิใดจะรองรับของเพิ่นได้แล้ว พระอรหันต์บ่สามารถที่จะลงมาได้ บุคคลใดว่าพระอรหันต์ลงมาได้ เป็นไปบ่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่สามารถที่จะลงมาได้ บ่มีภพภูมิใดจะรองรับเพิ่นได้ เพิ่นวางจิตลงสู่ธรรมชาติไปเบิดแล้ว แต่ว่าซี้ตรงนี้แม่นบ่ แม่น ปรินิพพาน แม่นแน่นอน โลกมนุษย์เพิ่นนี่แม่น จิตมันใหญ่จนบ่มีภพภูมิใดที่จะรองรับได้ เพิ่นนึกว่าขยายออกจนไร้ขอบเขตอนันตจักรวาล บ่มีภพภูมิใดที่รองรับได้ ใหญ่แฮงอะนะ เป็นหยังเพิ่นนึงเขาว่า เพิ่นเข้าก่อนปรินิพพานคือติ แม่นบ่ เข้าไป เข้าไป ไปถึงนิโรธสมาบัติ ออกมา ออกมานิโรธสมาบัติ เข้ามาใหม่ 1 2 3 4 เข้ามาว่า 4 ปึ๊บ เข้าฌานที่ 4 ปึ๊บ ขยายจิตนี่ออก กว้างไร้ขอบเขตอนันตจักรวาลแล้ว ถอยออกมา ถอยจิตออกมาจากสมาธินั่น ในเมื่อขยายออกไปแล้ว วางทุกสิ่งทุกอย่าง คืนสู่ธรรมชาติ
แล้วเขานิพพานแล้วเพิ่นสามารถเห็นทุกอย่าง
เห็นอีหยัง
เห็นคือเห็นสรรพสัตว์โลก หรือว่าเพิ่นละมิใส่ใจเลย
บ่แม่น จั่งซั้นบ่แม่นแหล้ว เพิ่นวางทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเนาะ
ก็คือ
พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว บ่มีผู้ใดเห็นตถาคตนี่ ก็คือ
แต่ตถาคตจะเห็น
เหมือนกับ
ทั้งหลายได้
น้ำที่กรองในแก้วใสบริสุทธิ์แล้ว เอาไปเทลงในทะเล หาเห็นบ่ หาน้ำนั่นเห็นบ่
แต่น้ำนั้นจะย้อนมาส่องเห็นกระจกเงาเราไหมคะ
น้ำมันสิส่องมาเห็นเฮาบ่ ค่ะ โอ้ เพิ่นดับไปแล้วนะ ดับไปบ่มีเชื้อเลย
อื
เพิ่นบ่สามารถจะลงมาได้เลย บ่มีภพภูมิใดจะรองรับจิตดวงนั้นได้อีกแล้ว เพราะใหญ่เหลือเกิน
ใหญ่
คันส่ำโลกนี่ โสดาแล้วได ถ้าเฮ็ดจิตดวงนั้นใหญ่เลยสำโลกก็คักแล้วแม่นบ่ เฮ็ดใจมันใหญ่ๆ ที่มาฟังธรรมะหรือว่า ไผมา ย่วงมาหยังก็อย่าเฮ็ดไปฟูไปแฝง เฮ็ดใจมันใหญ่ๆไว้อะนะ
มีบ่
คนเฮ็ดจิตใจใหญ่ๆไว้
โอ้มีบ่
โอ้ยก็ได้แล้วนะไปสิเฮ็ดบ่ได้ สร้างมายังฝึกได้เนาะคนนี่ฝึกได้ประเสริฐกว่าสัตว์แล้วนั้น เขาอย่าไปดูถูกตัวเองศักยภาพการเป็นมนุษย์นะ นั่งอยู่นี่ก็มีแต่ความเพียรแล้วถ้าว่ามานั่งอยู่นี่มันผิดฟ้าผ่าไปเบิดแล้วเพิ่นว่า แม่นอยู่บ่โยมแม่ โอ้ยเปี้ยงคนไกกุ๊บอยู่เนาะ อาตมาตายจะโดนแล้วก็ว่าถ้าว่ามันผิดทาง เหมือนกับนิมิตนี่
เว้าสู่อัน แม่ครูสายฟังแหน่ตอนฟ้า
เหมือนกับนิมิตเนี่ยอาตมาจะบอกเลยบุคคลที่บ่ย่างลงสู่ศรัทธาอันมั่นคงแล้วบ่ย่างลงสู่ กระแสที่ว่ามันมั่นคงแล้วเหมือนเสา16เมตรย่างลง8เมตรเลยบุคคลเนี่ยว่านิมิตนั่งไปนี่ เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์มาหาเลย หยุดเดี๋ยวนี้ สิ่งที่เจ้าเฮ็ดนั่นมันผิดทางแล้ว โยมสิเป็นอันใด
ก็ต้องหยุดแล้วค่ะเพิ่นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ต้องเชื่อเพิ่นนะคะ
โอ้ต้องเชื่อเพิ่นเอ้าก็เพิ่นบอกไว้เด้ตถาคตปรินิพพานไปสิวิ่งไปสามารถเห็นตถาคตได้ โว้ยมันของขี้ตัวตัวนี่ดูเลยอ่ะ
เออ
อาตมานี่
ต้องพิจารณาไว้ดี
ธรรมะอาตมามันขี้ตัว
อ๋อครับ
<laughs> มันมีของหลอกเด้ ทำสมาธิเขามาลองคืออย่างนี้เด้ อาตมานั่งไปนี่ฝันโลดเด้คอพับไปแงงมึงนี่มาหาโลดเด้ ห่มผ้าจีวรมาโลดเด้ มาหยังอยู่นี่เนาะ มาทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วอู้อยู่โลดเพิ่นว่า ปู่ให้อยู่เพิ่นว่า ย่างไปก็เห็นกันอยู่เด้ รีบเขาหลังโพ้นโลดฝันดอกว่าฝันก็คือฝันบ่ให้ฟังซื่ออย่าไปถือเป็นจริง <laughs> มานั่งคอเอียงอยู่เอียงมึงอยู่นั่งอยู่หั่นแหละเนาะ แง่มึงเข้าข้างโพ้นนี่แหละรีบเขาโลด เขามักลองเหมือนปู่ฤาษีลิงดำที่เราติดในนิมิต ประเภทเจโตปริยญาณญาณเลี้ยงรู้นี่ เหมือนกับอยู่นี่ นั่งอยู่นี่ บ้านโยมไม่ออกลัดบักฮุงสุกจักหน่วย คันมีบักฮุงเด้ คันได้เจโตอีหลีนี่โน้มไปเบิ่งเลย สุก3หน่วย เพิ่มหน่วยหนึ่ง เอาออกจากสมาธิมาขี่รถไปเบิ่งเลย
อันนี้เพิ่น
มันต้องพิสูจน์ได้
ค่ะ
มันต้องพิสูจน์ได้ โมเมนต์สิ่งนั้น เว้าขึ้นมาซื่อๆแล้วพิสูจน์บ่ได้
เพิ่นว่า
มันก็ปั้นทุบดิน
อาศัยศรัทธาแห้งก็เลยเชื่อเพิ่นค่ะ
นี่แล้ว บักฮุ้งสุก3หน่วยเฮือหน่วยหนึ่ง
เพิ่นมีได้เว้า
ขี่รถไปเบิ่งเด้
เพิ่นเว้าไปฮอด ดาวดวงอื่นมีมนุษย์อยู่
มีพระพุทธเจ้าก็มี
มีแม่นบ่
อนันตจักรวาลโลกนี่นับบ่ได้ คายพระโคดมได้6หน่วยโลก จักรวาลนี่6หน่วยโลกเจ็ดกับดวงนี่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น2พระองค์ พระโคดมกับพระพุทธเจ้าตาเดียว
อยู่ในหนัง
อีก 5โลกนี่ว่าง อาจจะมีพระปัจเจกก็ได้
อยู่ในหนังสือคือว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้ว20 28
โอ้ยนับบ่ได้ สัมพุทเทโอ้ย3 ล้านกว่าพุ่นน่ะ นับบ่ได้ดอกอย่าไปนับนับบ่ได้ เป็นบ้าสิอย่าไปนับโลกนี่ก็นับบ่ได้คือกันดวงอาทิตย์นี่โลกหน่วยหนึ่งต้องมีดวงอาทิตย์ดวงหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์นี่สามารถจับได้แล้ว6หน่วยโลก <coughs> 6ดวงอาทิตย์
คือดวงอาทิตย์หน่วยนึงต้องมีโลกหน่วยนึงแม่นบ่คะ แต่ถ้าคือดวงอาทิตย์หน่วยนี้ที่จักรวาลที่ของเฮาอยู่นี่ค่ะ ก็คือมีโลกแค่หน่วยเดียวที่มีมนุษย์อยู่ แล้วดาวพุธบ่มีบ่ค่ะ
มีอาจจะเป็นเทวดา มันเป็นภพภูมิของเขาแต่ว่าเทวดานี่เป็นของ ถ้าว่าไปแล้วมันก็เป็น ใบไม้นอกกำมือนะ มันแม่นใบไม้ในกำมือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้มันบ่เฮ็ดให้คนละความโลภความโกรธความหลงได้ดอก บ่เฮ็ดให้คนใน ทุกข์แล้วหายจากทุกข์ได้เลย ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เฮ็ดให้คนนี่คลายทุกข์ได้ พ้นทุกข์ได้ มานั่งปัตตจาราน ผัวตายถืองูตอด ลูกก็ตายน้ำพัดไปถือเหยี่ยวใหญ่กิน มาบ้านพ่อก็ตายแม่ก็ตายฟ้าผ่าคือยังแรงเห็นบ่ โอ้ยตายยกเฮือนเป็นบ้า เสื้อผ้าหลุดเบิดแล่นไป ลงไปเข้าวัดเชตวัน เข้าไปแล้วก็ พระพุทธเจ้าเลยว่า ดูก่อนน้องหญิง เราจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเธอ เธอจงมีสติเถิด แค่คำเว้าเด้นะ เฮ็ดให้คนนึกไม่มีสติทันทีเลยบอกว่าโอ้ คำเว้าพระพุทธเจ้านี่เป็น
อัศจรรย์
ตัดหนึ่งบ่มีสองเป็นพญาป่าเกตเด้ โยมแม่เพิ่นว่าสิทำฟังธรรมะโตลุงเด้อเพิ่นนอนเลย
นอนก็ได้
นอนฟังก็ได้โยมแม่บ่ได้
นอนฟังไป
นะ นอนฟังโลดนอน พักผ่อน
มันบ่ได้เขียนว่าขึ้นมาอยู่บ่ค่ะ หรือว่าอาจารย์เณร
จักเพิ่นแหละ
หรือว่าครูบาตน
การฟังธรรมก็ถ้ามีนิวรณ์ครอบมันก็บ่รู้เรื่อง
ค่ะ
นิวรณ์แฮงมันจะครอบมันบ่เห็นเฮา ปัญญาเฮา
ค่ะ
บ่ได้
เยอะฟังแต่ว่ามันละโลด
มันตื้อ
ค่ะมันละโลด
สมองมันจะตื้อเลย
ฟังเยอะฟัง
ก็เว้าไปนี่ล่ะเว้าให้ญาติโยมได้คลายความยึดมั่นถือมั่นออกแหน่ อย่าไปยึดมันคักหลาย ในทรัพย์สมบัติก็ดีแล้วว่าเงินทองเข้าของ บ่สามารถที่ติดตามเราไปได้ดอก ถ้าว่ามันเป็นสมมุติจริงๆมันก็สมมุตินั่นล่ะแต่ว่าความเป็นจริงเฮาหามาได้ด้วยความอาชีพที่สุจริต เฮาก็ ให้ทาน ทำบุญ หวังเอาบุญนี่ล่ะเป็น สิ่งที่นำพาเฮาไปเกิดแน่เกิดศาสนาก็บ่ได้จนแน่นะ พอมีอยู่มีกิน ถึงว่ากุศลก็เป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลบุญมันก็เป็นปัจจัยให้เกิดบาปได้คือกัน ในเมื่อ ความร่ำรวยนั้นมันก็เฮ็ดให้คนประมาท พอประมาทปุ๊บมันก็เฮ็ดไปแล้วบัดนี้ โกงกินบ้านเมืองแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่นะคอร์รัปชันแน่พอความรวยที่ว่าความรู้ที่เจ้าของมีแล้วก็ หาได้เงินได้ง่าย ยิ่งรวยเท่าใดหามากองไว้กองจะเงินมันก็ บ่ได้มีประโยชน์เลยมันเป็นโมหะตัวหนึ่งซื่อๆ ที่ว่าหามาไว้หลายๆแล้ว บ่ได้ไปใช้สอยมันเกิดประโยชน์ ก็เหมือนได้ว่า ทรัพย์คนดีแม้มีน้อยพอได้พึ่ง เหมือนน้ำบึงน้ำบ่อพอได้อาศัย ทรัพย์คนชั่วแม้มีมากมีพิษอยู่ภายใน กินไม่ได้เหมือนน้ำสมุนสุดจะเค็ม ทรัพย์คนรวยที่บ่ได้เอามาใส่ประโยชน์สงเคราะห์ญาติพี่น้องเลี้ยงดูพ่อแม่หรือว่า เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขนั้นมันก็เหมือนกับสระที่บ่มีท่าลง น้ำมันก็กินบ่ได้ มันบ่มีประโยชน์กับเขาเด้ เพราะว่าชีวิตหลังความตายนั้นตายไปแล้วมันต้องแบมือแปลงแสงมัน เฮาบ่สามารถที่นำเอามันไปได้ ได้แต่บุญกับบาปเท่านั้น สิเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ใช้มันไปนี่ล่ะ เหลือพอได้ใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ มาทำบุญทำบุญเราก็ต้องใช้ ว่าง่ายใช้ปัญญาที่ว่าจะได้บุญที่ว่า มันหลายกว่าเก่านะ เพราะว่าสิ่งเฮาเฮ็ดมาโดนแล้ว ลองเฮ็ดว่าสิ่งที่เพิ่นเว้ามันแม่นบ่ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เว้าไว้จั่งซี้ล่ะ มันก็ด้วยอำนาจของศีล ศีลมันก็เหนือกว่าทาน ถ้าไผเฮ็ดได้ก็ดี ศีล แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮายังอยู่ในครอบครัวอยู่ ยังต้องทำมาหากิน ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็ดี ศีลนั้นเป็นสัจจะต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง บ่ได้มีความทุกข์ในการรักษาศีล ถึงมันสิบ่มีหยังกิน มันก็กินศีลเอา ไปอยู่แก่งม่วงนาน้อยก็บ่ได้อดเด้ล่ะ แม่นบ่ล่ะ มันกินศีล เฮามีศีลอยู่มันก็ เทวดาเขาเห็นเขาก็อยากใช้ อยากให้ได้อยู่ได้กินนี่นะ
7 มื้อพากันลงอาบน้ำเทื่อหนึ่งอยู่
หือ
7 มื้อพวกผู้ข้าก็พากันลงสรงน้ำอาบน้ำเทื่อหนึ่งอยู่
เออ มันก็ธรรมดา สรงน้ำ <laughs> เออ
อาบน้ำ อาบน้ำ
เออ ก็เฮ็ดเอาหั่นนะ จั่งใด เฮามันก็ยังอยู่นำครอบครัว อยู่นำลูกนำหลาน ยังวางภาระหน้าที่บ่ได้อยู่ เพิ่นยังว่า เนกขัมมะนี่ การออกจากเฮือนจากซานนี่ มันยาก มันยากอีหลีเด้ มันยากด้วยว่าภาระหน้าที่ หรือว่าความรับผิดชอบนั่น ถ้าว่าช้างเขาออกลูกมาแล้ว 3 ปี 4 ปี เขาก็เตะหนีโลดเด้ ไปหากินเองเด้อมึง มึงอย่ามาอยู่นี่เด้อ โลดเด้ ช้างตัวผู้ มันก็ไล่หนี ไปหากินเอง เต่ามื้อนี้มันก็บ่ได้เลี้ยงนะ ออกจากไข่มันก็ไปหากิน แม่นบ่ พอดีพระครูเพิ่นก็มาพอดี
แล้วแก่นี้บ่เจ้าค่ะ
<laughs>
ข้าน้อยละว่าละมนต์พระบุญหน่อย
ธรรมดาล่ะ ซ่อยๆ กัน เพราะว่ามีแค่ส่ำนี้